สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางฟุตบอลดีๆครับในนั้นทั้งหมด สาม คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมแต่อย่าลืมว่าใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับเรานะครับผมดูโพสต์ปักหมุดได้เลยนะครับผมและใครที่อยากจะดูในบอลยูโรป้าลีกนะผมว่าผมให้ตัวไหนไปบ้างไปดูใน TikTok ได้เลยนะครับผมพี่เข้มทางบอลนะผมพิมพ์ใน TikTok ได้เลยนะครับและอย่าลืมว่าใครมีความคิดเห็นยังไงช่วยคอมเมนต์นะผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆหรือผมไลฟ์สดเนี่ยจะได้รับชมกันตลอดเลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้แล้วผมก็เปิดคู่ไปที่อาเซตอักมานะผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางอันเดอร์เลทนั่นเองนะครับอักมานะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการนะผมเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปสามนัดล่าสุดนะผมชนะฟอร์ตูน่ามาได้ถึงสามประตูศูนย์แต่ถ้าบอกเรื่องฟอร์มในบ้านอย่างเดียวนะผมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเหมือนกันนะผมนัดล่าสุดในบ้านเนี่ยก็แพ้สปาร์ตักล็อกเตอร์ดัมมานะครับก็ถือว่าฟอร์มในบ้านแอบดูเสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับผมกลับกันกับทางอันเดอร์เลทที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดแพ้ราชิงเก้งมานะผมแต่ฟอร์มไปเยือนอย่างเดียวเนี่ยห้านัดหลังสุดทุกรายการชนะไปสามแพ้ไปสองนะครับสถิตินัดแรกที่เจอกันมานะครับผมก็เป็นทางอาเซตอักมานะผมที่แพ้อันเดอร์เลทไปถึงสองประตูต่อศูนย์โดยการไปเยือนเขานะครับผมแล้ววันนี้ทางอักมานะผมต้องเปิดบ้านและต้องชนะเท่านั้นนะครับผมเสมอไม่ได้แพ้ไม่ได้นะผมก็ต้องพูดตามตรงอยู่แล้วนะผมวันนี้อักมาต้องใส่หนักใส่สุดใส่เต็มแน่นอนถามว่าจะมาแพ้ทางอันเดอร์เลทย้ำไหมผมมองว่าไม่ย้ำครับแน่นอนว่าอักมามีแน่นอนหนึ่งประตูให้แค่รอลุ้นประตูที่สองเพื่อจะไปต่อได้นะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าอาเซตอักมายังไงก็ชนะได้แน่นอนและนี้ขอมองไปที่อาเซตอักมาได้เลยนะครับ แล้วไปดูคู่ที่สองที่ผมจัดให้นะผมเป็นนีสเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของบาเซิลนะครับผมนี่นะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการไปมากำมากนะครับผมเก็บชัยชนะใครไม่ได้เลยเสมอไปสามแพ้ไปสองนะครับผมและฟอร์มในบ้านอย่างเดียวชนะหนึ่งเสมอไปสามแพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดก็แพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงไม่ได้ถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับผมแพ้คาบ้านเลยนะครับแต่แพ้ทีมอย่างปารีสก็มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับกลับกันนะผมกับบาเซิลที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ไปหนึ่งแล้วฟอร์มไปเยือนอย่างเดียวนะครับผมชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ไปหนึ่งเหมือนกันฟอร์มไปเยือนนัดล่าสุดก็เสมอกับซูริกมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับสถิตินัดแรกนะครับผมก็เป็นนีสบุกไปเยือนทาบาเซิลนะครับผมก็จบที่เสมอสองประตูสองแต่วันนี้นีสเล่นในบ้านนะครับผมแฮนดิแคปเปิดมาต่อหนึ่งลูกผมมองว่าแอบเยอะเกินไปหน่อยนะครับผมต้องให้ถึงประตูที่สองเท่านั้นถึงเราจะได้ยิ้มหวานแล้วก็ถ้าเป็นบอลอย่างนี้แล้วนะครับผมก็ต้องเน้นชัวร์สกอร์ไว้ก่อนนะผมใครได้คะแนนขึ้นนำใครได้แต้มขึ้นนำก็ต้องแบบว่าแพ็กเกมรับอย่างเต็มที่นะผมนัดนี้ผมเลยมองว่านีสอาจจะชนะได้หนึ่งประตูนะผมแต่ถ้าให้ลุ้นแบบ ใสๆจริงๆผมแนะนำไปที่สกอร์ต่ำดีกว่าสำหรับคู่นี้นะครับผมนัดแรกอาจจะเปิดมาสูงนัดนี้ผมมองว่าน่าจะเน้นชัวร์สกอร์มากกว่าให้มองไปที่ต่ำได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายนะผมก็เป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกนะอย่างทางขุนค้อนเวสต์แฮมเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนทางเคเกนนะครับผม ขุนค้อนเวสต์แฮมนะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการนะผมชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดนะผมโดนนอนนำ สองศูนย์ ก็ตีกลับเสมอมา สองสอง ได้แต่ถ้ามองเรื่องฟอร์มในบ้านนะผมชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งเหมือนกันนัดล่าสุดก็เพิ่งเสมอกันนอนมาขนาดที่ว่าเขาต้องเจอโปรแกรมหนักที่เจอเคเกนนะครับผมเขาก็ยังยันเสมออาร์เซนอลได้ก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับผมช่วงนี้นะมอยฟอร์มกำลังมานะครับกับการนะผมกับทางเคเกนนะผมที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการชนะไปสองเสมอไปสามนะผมแต่ฟอร์มไปเยือนเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดไปเสมอกับเบเชเลนมานะครับผมนัดแรกที่เจอกันมานะครับผมก็เป็นเวสต์แฮมบุกไปเยือนทางเคเกนนะครับผมก็นำเข้ามาตั้งนานนะผมมาโดนนาทีบาปนะผมก็จบไปที่เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแต่ถ้ามองจากวันนี้นะผมความฟอร์มเวสต์แฮมก็ถือว่าดูดีด้วยนะผมและเวสต์แฮมเวลาเล่นในบอลยูโรเขามาตรฐานดีมากๆนะผมในการที่เขาเข้ารอบมาเนี่ยคือเข้ามาโดยการที่ไม่แพ้ใครเลยนะผมและสถิติโดยรวมเนี่ยของเวสต์แฮมนะครับตั้งแต่ตั้งแต่เตะคอนเฟอเรนซ์ลีกมาเนี่ยเขายังไม่แพ้ใครแม้แต่นัดเดียวแล้ววันนี้นะผมเป็นเวสต์แฮมเล่นในบ้านด้วยมาตรฐานก็คงยกระดับขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นนะผมนัดนี้ผมเลยมองว่าขุนค้อนเวสต์แฮมน่าจะกดยับยับเลยสำหรับวันนี้นะผมนัดนี้ขอมองไปที่ขุนค้อนเวสต์แฮมของน้ำมอยวันนี้มอยติดไฟอย่างแน่นอนนัดนี้ขอมองไปที่เวสต์แฮมได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็คัดไปเน้นทั้งหมดสามคู่นะครับผมสำหรับบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกและใครที่อยากได้เพิ่มเติมยังไงนะครับผมไลฟ์สดสองทุ่มตรงนะครับผมเราจะมาเจอกันทุกวันนะครับผมหรืออยากได้แนวทางแบบ วี พี พร้อมกูรูชื่อดังมากมายนะผมทั้งเจ๊ดำพี่ปาล์มนะครับผมแล้วก็พี่เจตนะครับก็คือพี่ขวัญลามาเซียไหนจะโฟนตุงนะผมก็อยู่ในกลุ่มกับเราด้วยใครที่ชื่นชอบนะผมอยากจะมาเข้ากลุ่มของเรากดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยและกันฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมและอย่าลืมว่าสองทุ่มตรงนะครับผมเรามีไลฟ์สดนะครับผมฝากติดตามไว้ด้วยนะครับและวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านเฮงรวยทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีนะครับ